4 ไฟแรกผมแพ้รวดเอ้ยมันก็เหนื่อยนะมันก็ท้อนะเราเพิ่งเริ่มเองผมซ้อมมาเป็นเดือนผมทำกันมาเป็นเดือนผมไม่ใช่ว่าผมอยู่ดีจะเอาไปต่อยบนเวทีมันไม่มีฟลุกหรอกครับผมก็ถือว่าผมไม่จำเป็นต้อง10 ล้านก็ได้ต้องไปเสียใจหรือต้องไปโฟกัสว่ามึงต้อง10 ล้านไม่ครับคือผมมันอย่างนี้อยู่แล้ว
ชีวิตต้องดิ้นรนของซุปเปอร์เล็กจากนักชกติดดินสู่แชมป์โลก 2 กติกา
กลายเป็นเจ้าของแชมป์โลก ONE 2 กติกาจาก 2 รุ่นอย่างยิ่งใหญ่สำหรับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 เมื่อโชว์การสับศอกสุดคมเล่นงานโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ เอาชนะน็อกไปอย่างสวยหรูในยกที่ 1 ด้วยเวลาเพียง 49 วินาที ประกาศศักดาคว้าเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทมาครองได้สำเร็จ MGR Sport ในคลิปนี้นะครับเรามีโอกาสได้พูดคุยเปิดใจกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ถึงเส้นทางตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันต้องไต่เต้ามาตั้งแต่การชกระดับภูธรมีชื่อเสียงในวงการมวย 5 ยก ก่อนที่ปัจจุบันจะเป็นแชมป์โลก ONE ถึง 2 เส้น
เมื่อก่อนเลี้ยงวัวเมื่อวิถีเอาจริงๆก็วิถีเด็กบ้านนอกอะเลี้ยงวัวใส่เบ็ดตกปลาคือไปหมดแล้วก็อยู่ตายายอย่างเงี้ยเนาะมันลำบากครับไปโรงเรียนที่นอนก็ไม่มีเงี้ยกระปุกข้าวยังไม่มีเลยไอ้กระปุกข้าวเขาขอข้าวยังไม่มีจะไปไหนมาอะไรคือเราอยากได้แต่เราไม่มีโอกาสบางครั้งเราได้แค่มองเงี้ยครับอย่างเช่นผมชอบฟุตบอลเงี้ยผมชอบกีฬาผมอยากไปดูเสื้อเห็นเขาใส่เสื้อสวยๆใส่เสื้อผมไปผมยังไม่มีโอกาสได้ซื้อตายายก็ไม่มีเงินที่จะซื้อให้เราก็ด้วยความเป็นเด็กเนาะเราก็อยากได้ซึ่งภาษาเด็กธรรมดาแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้ซื้อ ไม่มีโอกาสได้ใส่แต่ว่าเราเห็นคนอื่นใส่เราอยากได้ ก็มันลำบากชีวิตมันวัยเด็กเนาะมันก็แบบแต่ว่าที่ผมชกมวยเพราะว่าพวกพี่ๆแล้วก็พวกตายายเพื่อตายายด้วย พยายามให้เรามองเขาเห็นไหมเขาชกมวยเขาได้ตังค์นี่คือจุดเริ่มต้นแรก ตรงบ้านผมอะไม่ว่าจะเป็นพี่พนมรุ้งเล็กสิงห์ดำพี่พนมรุ้งพี่ฟ้าใสอะไรคือเมื่อก่อนเป็นพี่น้องกันแล้วก็บ้านติดกันหมดเลยตาแกก็ชอบมวยก็เลยพาไปเปรียบอะครับเปรียบเช้าชกกลางคืน8 ขวบครับด้วยการที่เป็นเด็กเนาะมันคิดว่าเป็นสนุกมากกว่าก็เลยได้ชกพอชกไปก็คืนนั้นก็ชนะได้ค่าตัวด้วยมันมีค่าตัวเมื่อก่อน150 บาทครับ150 บาทจนได้ชกอีกแพ้ไฟที่5แล้วก็พอแพ้มามันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่คิดว่าเอ้ยตอนนี้เหมือนเราชอบจากที่เราชกมวยมาแล้วก็พอดีมันได้เงินด้วยถ้าเราชนะมาเราได้เยอะเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดไปคิดมาว่าซ้อมมวยจริงจัง ก็คือช่วงนั้นก็คือเดินสายแบบหนักแล้วแบบคนรู้จักแบบเกือบทั่วประเทศแล้วครับตอนภาคอีสานนะครับก็เลยมีเดิมพันตอน25 กิโลข้างละ 740,000 25 กิโลครับแล้วก็ไฟนั้นก็ชนะแสงมณีครับที่อุบลค่าตัวเราก็เริ่มขึ้นจากหลักร้อยสู่หลักพันจากหลักพันสู่หลักหมื่นเนี่ยครับเข้า16 ปีก็เริ่มเข้ามาในเมืองกรุง คือเข้ามาครั้งแรกครับเราไม่เคยชกเราไม่เคยเห็นบรรยากาศพอคนมันเยอะแล้วมันก็รู้สึกแบบมันตื่นเต้นมันน่าชกมากอะไรเงี้ยแต่ผมเข้ามาแล้วมันไม่เป็นอย่างที่คิด4ไฟแรกผมแพ้รวดผมก็กลับไปชก ที่ภูธรคืนก็คือแพ้อีก4ไฟติดอีกเป็น8เอ้ยมันก็เหนื่อยนะมันก็ท้อนะแต่ความคิดมันเปลี่ยนเพราะว่าเรามีคนคอยที่ให้กำลังใจเรา ตายายอะไรเงี้ยคือครอบครัวเราเพิ่งเริ่มเองผมกลับมาคืนปี54ช่วงนั้นคือชนะติดต่อกันประมาณ10กว่าไฟ10 12 13ไฟได้รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมด้วยของเวทีลุมพินีมาปี55ผมมาได้รางวัลอีกคือรางวัลใหญ่สุดตอนนั้นก็คือการกีฬาคือนักกีฬาดีเด่นของกกท.เราป่วยในช่วง2อาทิตย์ก่อนที่จะไปเก็บตัวอยู่ที่พักที่ทางทีมงานจัดให้ตอนช่วงนั้นมันมีปัญหาหลายอย่างด้วยแล้วก็เครียดด้วยตัวมันถูกขายออกไปแล้วแต่ว่าไม่ใช่ว่าผมไม่ซ้อมนะผมซ้อมเต็มที่แต่ว่าช่วงระยะเวลาที่ผมไม่ได้ซ้อมคือที่ผมไม่สบายคือผมชก135ตอนช่วงนั้นมันเกินอยู่100 143ซึ่งประมาณ8ปอนด์ซึ่งมันถ้าเป็นค่าน้ำค่าอะไรช่วง1อาทิตย์มันก็ไม่ได้เยอะแต่ด้วยการที่ร่างกายเราไม่เต็มร้อยมันเลยเกิดเหตุการณ์ที่ว่าพอเราทำแล้วมันวูบปวดหัวมันเหนื่อยที่แรกผมตั้งใจว่าผมก็จะไม่ชกนะเพราะว่า ก็คือมันเราพลาดไปแล้วอ่ะคือมันโดนคนโจมตีเยอะนะแต่ว่าผมก็มานั่งคิดว่าเอ้ยมันพลาดไปแล้วแล้วถ้าเราไม่ชกล่ะมันนัดใหญ่นัดประวัติศาสตร์แต่ว่าแค่เราทำไม่ได้คือเราทำหนักไม่ได้เขาไม่ชกก็ได้ เขาจะชกก็ได้แต่ฝั่งเขาเลือกที่จะชกมันก็คนก็ มาว่าคือเยอะครับเยอะเยอะแต่ว่าผมก็คือจังหวะไม่ได้คิดอะไรแล้ว ทำหน้าที่ของเราดีให้ดีก็พอ ไม่ว่าไฟนี้มันจะออกมายังไงก็ตามไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะ ผมเองผมเป็นคนที่อยากชกแฮกเกอร์ตี้ผมพูดตลอดผมเข้ามาในรายการ ONE ผมไม่เคยอยากชกกับใครผมเคยชกกับแฮกเกอร์ตี้รอบนึงแล้วมันแบบมีประเด็นแบบมันเหมือนแบบอาจจะกรรมการเขาจับเร็วหรือว่ากรรมการแล้วมันโหมันเกิดเหตุการณ์โหนะซึ่งผมแบบไม่โอเคในรูปแบบมันทำให้ผมคิดตลอดว่าเดี๋ยวผมจะกลับมาทำให้คุณดูเอาพูดตรงๆผมคือผมไม่เคยชอบถ้าเป็นมวยไทยปกติเขาก็จะต่อยตรง 1-2 ต่อยตรงแต่แฮกเกอร์ตี้เขาไม่ต่อยตรงคือเขาต่อยคอมอย่างเงี้ยเขาต่อย cross overhead อะซึ่งผมก็คิดแค่ช็อตที่3ว่าแล้วถ้าสมมติว่าผมจะทำในรูปแบบนี้แล้วผมจะหลบเขายังไง ผมก็คิดแค่นั้นเองจังหวะหนึ่งที่ผมคิดก็คือถ้าเขาแยบมาแล้วถ้าผมถอยผมจะศอกถึงเขาไหมไม่ถึงจังหวะสองผมก็ต้องคิดอยู่ว่าถ้าผมทำแบบนี้แล้วผมไม่ถอยแล้วผมจะหลบหมัดเขายังไงเพราะหมัดมันถึงก่อน2เพราะ2มันสั้นคือแผนนะผมวางไว้หมด 1-2 ผมไม่เตะผมดูเขาก่อนว่าเขาจะมาในรูปแบบที่ผมคิดไหมผมซ้อมมาเป็นเดือนผมทำกันมาเป็นเดือนผมไม่ใช่ว่าผมจะเอาไปต่อยบนเวทีมันไม่มีฟลุกหรอกครับเราดูเขาอะมวยมันไม่ได้เก่งแค่ผมเขาเก่งกันทุกคนคือมันไม่มีฟลุกหรอกครับมันไม่มีใครไม่ตั้งใจหรอกเพราะว่า อย่างเราซ้อมไปเขาซ้อมมาต่างคนต่างแก้กันผมคิดในใจว่าพอกรรมการนับถึง6แล้วผมคิดว่าไม่น่าไหวแล้วผมรู้ว่าเวลาโดนขึ้นมามันต้องซีก่อนจังหวะมันต้องซีประมาณวิหนึ่งแน่นอนซีเสร็จปุ๊บถึงจะตั้งหลักได้ก็มันอย่างที่ผมจะดีใจตั้งแต่ตอนกรรมการนับ6แล้วแต่ผมแบบว่าอย่าลุกนะ ในใจครับก็เลยว่ากรรมการโบกก่อนดีกว่าค่อยดีใจ จริงผมไม่คิดอะไรผมพูดตรงๆว่าผมไม่ได้คิดอะไรผมก็ไปเจอพี่ชาตรีมาเมื่อผมไปเจอที่กกท.ถามว่าได้10 ล้านมันดีไหมมันก็ดี แต่ว่าถามว่าไม่ได้มันเป็นไรไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรขอแค่ผมมีรายการชกวันนั้นผมก็พูดกับพี่ชาตรีไม่เป็นไรเพราะว่าผมแค่มีรายการชกมีรายการให้ผมชกผมก็ค่าตัวหลักเก็บอยู่แล้วผมก็ถือว่าผมไม่ได้จำเป็นต้อง10 ล้านก็ได้ต้องไปเสียใจหรือต้องไปโฟกัสว่ามึงต้อง10 ล้านไม่ครับคือผมมันอย่างนี้อยู่แล้วอาจจะบางคนก็มองว่าไม่มี character ไม่มี entertain แต่ผมมีผลงาน แค่นี้เอง จริงๆผมก็อยากมีค่ายมวยของตัวเองแหละแต่ผมก็อยากไปทำที่บ้านแต่ด้วยเหตุการณ์ที่แบบว่ามันผมรู้จักกับพี่คนนึงเขาเป็นสปอนเซอร์เนาะเป็นสปอนเซอร์แบบว่าเคยดูแลผมเงี้ยเขาก็เลยว่าก็เลยชักชวนว่าพี่ทำค่ายมวยลองดูไหมอะไรอย่างเงี้ยตัวผมเองมันชอบมวยอยู่แล้วอ่ะผมยังไงก็ได้ก็เลยได้มาที่นี่ก็คือมันเป็นที่ค่ายเก่าอยู่แล้วพอผมมาที่นี่ผมก็เลยรู้สึกแบบดีแล้วพอดีก็เลยมาอยู่ที่นี่โดยการที่แบบมีน้องๆตามมาอยู่ด้วยคือเรามีนักมวยของเราซึ่งตัวผมเองผมก็พูดตรงๆเลยว่าตัวผมเองก็ซ้อมอยู่ที่ อื่นก็ได้อย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบมีน้องๆเข้ามาอยู่ด้วยแล้วก็เลยแบบว่า คือเราต้องทำต่อ จริงๆถ้าพูดถึงตอนนี้ก็ผมเลือกความสบายใจครับผมเลือกคนที่ดูแลครอบครัวผม คุณดูแล take care ครอบครัวผมคือทุกอย่างโอเคหมดอยู่กันตอนนี้คือความสบายใจคือ support ซึ่งกันและกันเขาก็มีงานของเขาเขาก็ทำงานของเขาเขาก็เหนื่อยเราก็ให้กำลังใจเขาเราเหนื่อยในรูปแบบของเราซึ่งตอนนี้เขาก็ช่วยงานทางผมด้วยมันก็เลยเป็น2เท่าซึ่งเขาก็มีงานของเขาอยู่แล้วก็เลย support ให้กำลังใจซึ่งกันและกันไป ช่วยเชียร์ผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมครับผมก็จะ พยายามทำหน้าที่ของตัวเองออกมาให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็จะพยายามแบบว่าเอาผลงานของตัวเองครับมาเป็นคำตอบคือตอนนี้คำว่ามวยไทยอะครับมันดังไกลระดับโลกไปแล้วครับผมอยากให้เชียร์คนไทยทุกคนด้วยครับเพื่อชื่อเสียงของประเทศไทยด้วย ผมอยากให้เชียร์นักกีฬาไทยทุกคนครับ